นั่งดู นั่งดูเว้ย ดูนั่งเว้ย อีหลีเลยเว้ย นั่งเว้ย นั่งเว้ย นั่งเล่นเว้ย นั่งเล่นบนเก้าอี้เว้ย ลิงอ้วนนี่ อ่ะแน่ แน่ จะยิ้ม <laughs> ยิ้มอ่อนๆ ให้ เออเว้ย ลิงอ้วนนั่งเล่นเว้ย สบายไหมครับ สบายไหมครับ คุณจ๋อครับ นั่งเล่น พิงเก้าอี้เว้ย นั่งเล่นพักผ่อนเว้ย จ๋ออ้วน จ๋ออ้วนนั่งเล่นเว้ย นั่งตัวกลมอ้วนเลยเว้ย นั่งเล่นอ้วนๆ เว้ย เอาความน่ารักมาฝาก เจ้าจ๋ออ้วนของเรา ลงมาข้างล่างแล้ว ถือมาให้ ล้างมาแล้วเด้อ จับ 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 มันกินตะคุ่มตะคุ่มเลย เอ้า กัดกินแต่ยอดอ่อนนะครับ ค่อยๆ นั่งกินนะครับ เลือกนะครับ เลือกตรงไหนมันอ่อนๆ เนาะ พิจารณา นั่นนะ เทวะ เออ เทออกวะ เออ ไปกัดทำไม ล้างมาให้แล้วนะ กัดทำไมล่ะ เขย่ามันก็ออกแล้วนั่น กัดทิ้งอีกแล้ว ปากถุงก็มี จีบอ่ะลูกอ่ะกินไป ยังไงจะอร่อย กินผักนี่แหละดีเขาบอก ให้กินผักขนมขบเคี้ยวงด ให้กินขนมขบเคี้ยวกินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ เขาบอกมา ให้กินผักเนี่ยมันมีประโยชน์เขาบอก กินผักกินผลไม้ ได้ยินไหมครับ ไม่ได้สนใจแล้วหรอก นั่งกินนั่นแหละ อ้วนๆตัวกลมๆ ฉีกเอา โอ้ย แซ่บๆ ล้างมาแล้วพะเลียทำไมน้ำ ชิมเลย นี่ตัดเลย เอาไปแล้วเว้ย อิ่มแล้วไปแล้วครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผม ไปนอนแล้วครับ ขึ้นไปแล้วอิ่มแล้วไปแล้วหาที่หาทางแล้วเว้ย แล้วเว้ย คลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ